ดูซิว่าจะออกในต้นไล่หรือไม่
โอเค
ไป อู้ ไปกันต่อ เฮ้ยหมาป่า
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
พี่ แบงค์เทาเลยนะ <laughs> พี่แบงค์เทามันจะไม่ได้หรอพี่รู้ใช่ไหมผมขี้เกียจเติมเพิ่มนะ เอาพี่ ใจเย็นๆอ่ะพี่ใจเย็นไว้รู้ว่าเป็น skin limited รู้ แต่ว่า มันจะไม่ได้จริงๆหรอฮะ พี่ ใจเย็นออกก่อน เนี่ยต้องอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。
เฮ้ยแคปเอ็กก่อน อันนี้เหลือครีมโซดาถ้าครีมโซดาไม่ได้อาจจะต้องแลกแล้วล่ะ คิดว่านะ โอเคไม่ได้ อู้เกินขยันออกแล้วเกินนะเชอรี่ ออกเยอะเกินไปแล้วเธอน่ะออกไปตู้จับเอ้ย อันนี้คือไม่ได้นะ คือหนึ่งครั้งสุดท้ายคือไม่ได้คือเศร้านะ เฮ้ยไม่ได้ อันนี้คือ quest กิวละ อันนี้คือแรกละคือไม่ได้คือแรกละ <laughs> อุ้ยสุ่มได้โอ้ยงบ15,000ได้อุ้ยโคตรโคตรเก่งอะ ไปแลกแลก <laughs> อุ้ยไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเศร้าเศร้า เย้วู้ฮู้